สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ลดให้ 2 ต่อในต้นเดือนตุลาคม เริ่มต้นแต่วันที่1เอ้ยขอโทษพฤศจิกายน เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนครับ วันที่ 10 พฤศจิกายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อ เหลือเวลาอีกแค่ 4 วันเพราะวันนี้วันที่ 6 แล้วครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงในดวงชะตา ต้องบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์นี้จะมี 3 EP EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วชื่อว่า พื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตา ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ จะได้ครอบคลุมทุกเรื่องเนาะ มันสำคัญทุก EP นะครับ ตัวที่ 2 คือตัวนี้ครับ สิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงในดวงชะตาเนาะ ตัวที่ 3 คือพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในดวงชะตานะครับ มันจับทิศจับฐานอะไรไม่ค่อยได้เลยอันที่3เนี่ยนะครับ มันจะต้องให้ความใส่ใจดูแลมันนิดนึง เพราะว่ามันไม่เสถียรแต่มันดันเป็นเรื่องสำคัญของเราล่ะ มันก็ทำให้เราก็ต้องวิ่งไล่ตะครุบมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามจัดสรรดีๆ ส่วน EP แรกเป็น EP ที่เป็นตัวตนคุณที่สุด ดังนั้นเนี่ยอย่าละเลยความเป็นตัวตนไปดู EP แรกด้วยนะครับ โอเค แล้วมาเริ่มต้นกันที่ แต่อย่างที่บอกไปว่าสำคัญทุก EP ราศีมังกรและลัคนามังกรทางขวามือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมังกรตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มต้นกันที่ พื้นวาสนาสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงในดวงชะตามีอยู่4 topic เราพูดทุก topic แรกกันเลยครับ อันดับแรกก็คือราศีกุมภพเรือนกดุมภะนั่นเองครับ ราศีกุมเป็นธาตุลมกดุมภะเป็นการเงิน การเงินตกตำแหน่งธาตุลม แปลว่าเงินกระจัดกระจาย เงิน คือเหมือนกับเงินหมุน เงิน ข้อดีคือคล่อง หมุนเงินคล่อง ข้อเสียคือ มันเก็บไม่ทนไม่นาน เก็บไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ดังนั้นคนราศีมังกรแปลกนะ เป็นพวกราศีธาตุดิน เป็นราศีที่มีตรรกะ มี logic เยอะมาก แต่ดันทำไมการเงินเก็บไม่อยู่นะครับ และเป็นราศีธาตุดินมาถึงการเก็บสะสมด้วย ตัวเองอ่ะอยากจะเก็บสะสมนะ เพราะเป็นธาตุดิน หมายถึงต้องการความมั่นคง ต้องการความยิ่งใหญ่ คนมังกรเป็นคนแบบนี้ เพราะเป็นราศีต้นธาตุยิ่งใหญ่ ความว่ามังกรเนี่ยเป็นราศี คำว่ามังกรเป็นสัตว์เทพที่เป็นของเราเห็นจีนไหมครับ ราศีมังกรเนี่ยไม่ได้หมายถึงมังกรที่เป็นจีนนะครับ แต่นิสัยทุกอย่างคล้ายกับจีนมากเลย เพราะว่ามันคือคนราศีมังกรเป็นคนชอบความยิ่งใหญ่ ชอบมีบริวาร เพราะว่าบริวารเป็นข้างในดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์ที่เป็นดาวที่ดึงดูดเอาอุกกาบาตเนี่ยมาเป็นหมุนรอบ แล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยมาหมุนรอบตัวเองเยอะครับ เลยกลายเป็นว่าเป็นคนที่ชอบมีบริวารแปลกนะ มันดูจากดวงดาวได้จริงๆ มันกระทบมาถึงตัวเราได้จริง จริงไม่จริง คนราศีมังกรชอบมีบริวารนะครับ ชอบแบบมีลูกน้อง ห้อยสอยตามตัวนะครับหมายความว่าตามฉันไปทุกที่นะ มีเบ้มีอะไรแบบนี้นะครับก็คอยรับใช้คอยประสานงานคอยอะไรช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องรับใช้อย่างเดียวหรอกคอยประสานงานคอยช่วยเหลืออย่างเงี้ยครับชอบมีลักษณะของเขาว่ามีลูกน้องนะครับพูดง่ายว่ามังกรเนี่ยชอบสร้างตนเป็นปึกแผ่น สร้างอาณาจักรแล้วก็ชอบมีลูกน้องอันนี้จริงไม่จริงก็คอมเมนต์ได้เลยคือเป็นคนที่ชอบแบบนั้นจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ชอบแบบนั้นนะครับชอบแบบมีลูกน้องมีคนคอย support ตัวเองแล้วตัวเองก็เด่นดังขึ้นมาอย่างเงี้ย เป็นคนที่ให้อยากให้คนอื่นดันน่ะพูดง่ายๆ เพราะว่าชอบความยิ่งใหญ่แต่มันพึ่งตัวเองมันลำบากมันเลยต้องมีลูกน้องคอยช่วยดันนะครับอ่ะทีนี้ ราศีมังกรได้การเงินเป็นสิ่งที่ได้ช้าแต่มั่นคงแปลว่าคนราศีมังกรเป็นคนคิดเร็ว แต่ ทำช้าอันนี้โบราณอาจารย์เขาพูดกันนักต่อนักเลยว่ามังกรเนี่ยทำอะไรช้าดังนั้นเนี่ยพอผลออกมาเนี่ยกลายเป็นว่ารวยช้ามั่นคงช้าพูดง่ายๆว่าคุณเนี่ยเต็มตัวรวยหลังเกษียณไม่ใช่ตอนเกษียณนะครับหลังเกษียณหมายความว่าคนราศีมังกรเนี่ยมักจะได้ดีช้าเพราะเป็นดาวเสาร์ดาวสนิเทพสนิเนี่ยแปลว่าช้าในทางโหราศาสตร์ อินเดีย คำว่าสนิเนี่ยมันแปลว่าช้าเทพแห่งความช้าและยาวนานดังนั้นเนี่ยดาวประจำตัวคุณเป็นเทพแห่งความช้าและยาวนานก็หมายความว่าคนราศีมังกรเป็นคนมีตรรกะแล้วเป็นธาตุดินด้วยไงล่อนตะแกรงไม่รู้กี่รอบนะครับมันก็เลยทำให้ละเอียดยิบเลยข้อดีก็ดีละเอียดแต่ข้อเสียคือมัน คือต้องเข้าใจนะว่าตลาดเนี่ยมันวายแล้วคุณเนี่ยได้ของที่มันแบบไม่ได้ดีอ่ะคนที่ได้ของดีคนที่มาตั้งแต่ รุ่งเช้าตั้งแต่ตลาดเปิดเพราะว่าเขาเอามาแบขายเนี่ยแล้วก็ซื้อเลยทันทีมันก็ได้ของดีเราเลือกได้ไงเขาให้เลือกได้ถูกไหมแต่ถ้าเราแบบ พอตื่นสายอ่ะคนมังกรเหมือนคนตื่นสายอ่ะไม่ใช่ว่าตื่นสายหรอกแต่ว่าเหมือนคนตื่นสายหมายความว่ามัวแต่นู่นนี่นั่นอยู่มันก็เลยทำให้ช้าไงทุกอย่างต้องเป็นขั้นตอนมันก็เลยทำให้ช้าพอช้าเสร็จปุ๊บกว่าจะได้อ่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับความจริงนะถ้าคุณยังอยากได้ดีเร็วๆอ่ะมันไม่ได้แก้ที่ดวงครับมันแก้ที่ตัวเองแก้ที่นิสัยแก้ที่ mindset ถ้า mindset คุณยังช้าแต่ชัวร์อยู่เนี่ยมันไม่ได้หรอกครับมันก็คือพูดง่ายๆว่าคุณก็ไม่ได้ดีกว่าเร็วกว่าคนอื่นเขาแน่นอนแต่ถ้าคุณคิดว่าช้าแต่รีบ ช้าแต่รีบหมายความว่าอะไรช้าหมายถึงคิดก่อนรีบหมายถึงมันย้อนแย้งนะช้าแต่รีบช้าหมายถึงคิดก่อนแต่รีบหมายความว่าเมื่อคิดแล้วรีบทำไม่ใช่ว่ารอแบบ ตะยอนยอนเนี่ยนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าแบบ ฟอนภาคเหนือเนี่ยกว่าจะ โอ้เนาะกว่าจะได้กว่าจะมีกว่าจะเป็นเนี่ยมันก็ยากไงก็มันพอได้ยากช้าแล้วก็โทษใครล่ะมันก็ต้องโทษตัวเองโทษฟ้าโทษดินโทษดวงไม่ได้ครับต้องโทษตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนลงมือทำเองเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยคิดเองทำเองก็ต้องโทษตัวเองอย่าไปโทษใครนะครับอันเนี้ย ต้องเข้าใจนะครับคนราศีมังกรเนี่ยหลังๆมาเนี่ยมักจะดูน้อยเพราะว่าอาจจะเพราะว่าผมอาจจะให้ยาแรงนิดนึงอาจจะพูดตรงนิดนึงแต่บางราศียิ่งพูดตรงยิ่งชอบอย่างราศีพิจิกเนี่ยชอบมากแล้วก็ตรงแล้วก็โอ้โห คือ อวยผมซะจนกันว่าแม่นมากอาจารย์ทุกตรงอย่างเงี้ยแต่คนราศีมังกรเนี่ยเริ่ม drop ลงทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยดูอันดับต้นๆแต่ไม่ใช่หนึ่งเป็นอันดับต้นๆเลยแต่ก็ตกลงมาตลอดแล้วจนผมเอามาไว้เป็นราศีสุดท้ายเพราะว่าผมต้องเรียกยอดก่อนตั้งแต่แรกอันนี้คือกุศโลบายของผมเนาะคือบางทีมันอาจจะเพราะอยู่ ท้ายๆด้วยแหละมันเลยทำให้ คนราศีมังกรดูน้อยเข้าไปอีกจากน้อยแล้วน้อยอีกแล้วก็บางคนอาจจะชอบ อาจจะไม่ชอบตรงที่ว่าผมมาพูดแรงพูดแบบ ให้ยาแรงอะ แต่อันนี้ผมก็จำเป็นต้องพูดเพราะคุณต้องรู้ตัวเองถ้าคุณไม่ได้ยาแรงคุณจะไม่ตื่นตัวสักทีคุณจะไม่รู้ตัวสักทีคุณจะไม่รู้จักตัวเองสักทีนะครับแล้วคุณก็จะไม่แก้สักทีทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมและมันก็ได้ช้าเหมือนเดิมก็โทษใครล่ะก็อย่างที่บอกไปเนาะทีนี้ การเงินได้ช้าเก็บเงินไม่อยู่ก็ต้องพยายามเก็บเป็นรูปแบบอื่นอย่าเป็นเงินสดนะครับเพราะถ้าเป็นเงินสดไหลออกหมดเลยเล็งไปที่ภพมรณะมรณะช้าแต่มั่นคงแปลว่าอะไรแปลว่าคนราศีมังกรเนี่ยมักจะได้มรดกแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนแต่หมายความว่ามีส่วนหนึ่งและไม่ใช่เป็นพวกราศีปลายธาตุด้วยผมเนี่ยเป็นราศีปลายธาตุพวกราศีปลายธาตุเนี่ยเป็นราศีที่มักจะมีมรดก แต่หมายถึงว่าไทยนี่แทบจะถูกทั้งหมดนะไม่ได้ถูกทุกคนนะแต่เกือบทั้งหมดแต่คนราศีมังกรนะถ้าพูดว่า มักจะได้มรดกอันเนี้ยผิดแน่นอนนะครับแต่ถ้าบอกว่าบางคนได้มรดกอันเนี้ยจะถูกมากกว่าเพราะพี่ผมเนี่ยเกิดต้นธาตุเหมือนคุณเลยก็มีสิทธิ์ที่จะได้มรดกเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกับผมนี่แหละแต่มีสิทธิ์จะได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะมรณะตรงเนี้ยหมายถึงช้าแต่มั่นคงเขาว่าช้าแต่มั่นคงแปลว่าอะไร มรดกเนี่ยมันหมายถึงคนที่ให้ต้องไปก่อนมันก็คือต้องใช้ ระยะเวลาส่วนมั่นคงแปลว่าอสังหานะครับคนราศีมังกรมักจะได้อสังหา หรือเรียกว่า คือมักจะชอบที่ดินน่ะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความมั่นคงและธาตุดินราศีมังกรด้วยนะครับธาตุดินในทางราศีจักรนะไม่ใช่ธาตุดินในทางทักษะนะทักษะเป็นธาตุไฟแต่ว่าธาตุไฟนั้นใช้สำหรับคนเกิดวันเสาร์อย่าเอาไฟมารวมกับอันนี้นะแต่ว่าหมายความว่าถ้ามันกลุ่มกันกับดาวอาทิตย์เรียกว่าคู่ธาตุไฟ แต่ถ้ามันอยู่โดดเดี่ยวเนี่ยผมจะไม่ทายมันเป็นธาตุไฟเด็ดขาดเลยคือดาวเสาร์อยู่ที่ไหนผมทายเป็นธาตุดินนะครับไม่ทายเป็นธาตุไฟนะมีคนเคยมาแย้งผมว่า ดาวเสาร์เป็นธาตุไฟไม่ใช่ธาตุดิน no ต้องเข้าใจใหม่นะครับว่า ราศีจักรเนี่ยเขามีระบบธาตุของเขาไม่จำเป็นต้องเอาทักษะมารวมก็ยังได้แต่เราจะรวมธาตุไฟเนี่ยต่อเมื่อเล็งดาวอาทิตย์หรือกลุ่มดาวอาทิตย์เท่านั้นดาวเสาร์กับอาทิตย์กลุ่มกันนะหรือเล็งกันเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ธาตุไฟแต่ผมจะไม่เรียกว่าดาวเสาร์เป็นธาตุไฟเด็ดขาดแต่ผมจะเรียกว่าดาวเสาร์เป็นธาตุดินเพราะว่าดาวเสาร์มันหมายถึงความคิดเยอะคิดมากและคิดเยอะคิดมากเป็นธาตุไฟตรงไหนธาตุไฟเนี่ยมันหมายถึงความใจร้อนความ ดุเหมือนงูมันก็เลยเป็นพวกวันเสาร์ไม่ใช่ลัคนามังกรหรือคนเกิดมาสีมังกรคนราศีมังกรบางคนมีตรรกะแน่น logic เยอะ แปลว่าช้าไม่ได้เร็วนะครับคนวันเสาร์เร็วแต่คนราศีมังกรไม่ได้เร็วช้ามันต่างกันดังนั้นใช้ธาตุดินนะครับไม่ใช่ไทยคือดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวให้ใช้ธาตุดินนะครับแต่มีความหลงเหลือเป็นเศษธาตุไฟอยู่นะครับไฟสุมขอนนะยังมีอยู่ความอึดอัดคับแค้นใจความจริงจังจริงใจความ มุทะลุอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะไม่ใช่ไม่มีก็ทายดาวเสาร์เป็นสองด้านแต่มักจะทายเป็นธาตุดินมากกว่าจะเป็นธาตุไฟ อันนี้ทริคสำหรับผมนะแต่ใครอยากทายธาตุไฟไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่คนเรียนมาเนาะแต่ผมเนี่ย จากเรียนจากศึกษาจากการมองทุกอย่างมันเป็นธาตุดินไม่ใช่ธาตุไฟนะครับเพราะดาวเสาร์ช้าช้าเป็นธาตุไฟตรงไหน ไฟคือความเร็วนะครับไฟนี่คือ keyword คือความเร็วเลยนะแต่ธาตุดิน keyword คือความช้ามันตรงข้ามกันเลยแล้วจะบอกว่าดาวเสาร์เป็นธาตุไฟได้ยังไงถูกไหมถ้าอยู่ในราศีจักรถ้าอยู่ในทักษะเป็นอีกเรื่องนะครับคนวันเสาร์เป็นอีกเรื่องมันคนละอันกันไม่เหมือนกันนะครับคนวันเสาร์กับคนราศีมังกรลัคนามังกรไม่เหมือนกันนะครับต้องแยกกันนะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ อ่ะมรณะก็ด้านดีคือมรดกด้านเสียคืออะไร ป่วยคนราศีมังกรเป็นคนไม่ค่อยป่วยโชคดีรู้สึกว่าเหมือนจะดีเพราะมันช้าคำว่าช้าแปลว่าไม่ค่อยป่วยแต่พอป่วยเสร็จมั่นคงแปลว่าโรคเนี้ยมั่นคงกับตัวเราเลยก็แปลว่า เป็นโรคค่อนข้าง เขาเรียกอะไรโรคร้ายแรงอะโรคที่มันหนักอะเขาเรียกว่าเป็นช้าเป็นยากแต่เป็นหนักอันนี้ก็ต้องตรวจสุขภาพประจำปีนะครับเพราะถ้าเป็นแล้วเป็นหนักเลยก็ต้องมาระวังแต่ทั้งนี้นั้นไปดูดาวในพื้นดวงจะง่ายกว่าจะรู้เลยว่ามันจะ หนักหรือไม่หนักมันจะเป็นยังไงหรือมันจะไม่เป็นแต่อย่าลืมนะครับในดวงชะตาไม่ได้เป็นก็จริงแต่ดาวจรเนี่ยเป็นแน่คือพูดง่ายๆว่าเกณฑ์อุบัติเหตุไม่มีในดวงชะตาก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้ในดาวจรส่วนโรคภัยก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างโชคลาภบอกว่าไม่มีในดวงชะตาแต่พอดาวจรมามีแต่มีน้อยกว่าเพราะในพื้นดวงไม่สนับสนุนก็ยังมีแต่ว่าถ้าบอกว่าโชคลาภมีแต่ในดาวจรบอกไม่มีก็แปลว่าลาภผลนั้นก็เล็กๆน้อยๆแทบจะไม่ได้อะไร ก็อย่างเงี้ยมันก็ต้องลดทอนกันไปมันต้องมีวิธีการพยากรณ์แบบเขาเรียกว่าให้น้ำหนักเนาะประมาณนี้ทีนี้ตัวที่3ก็คือภพปุตตะปุตตะแปลว่าการลงทุนความเสี่ยงความสมหวังความพึงพอใจความสมหวังความเสี่ยงครับดังนั้นเนี่ยใครชอบเล่นหวยเลยเบอร์ดูภพนี้เลย ปุตตะแต่เป็นธาตุดินเนาะ แต่ผมบอกเลย คุณไม่เหมาะหรอกกับการเล่นหวยโดยเบอร์คนราศีมังกรเนี่ย เพราะอะไร คุณเหมาะกับการเล่นหุ้นระยะยาวนะครับการเก็บสะสมการเล่นทองเล่นเทรดทองคือหมายถึงว่าสมัยตอนที่มันถูกนะไม่ใช่ตอนแพงนี้ คืออย่างนี้อสังหาอย่างเงี้ยครับมันเหมาะกับคุณมากกว่าเพราะว่าคนราศีมังกรเนี่ยเป็นพวกธาตุดินดังนั้นเนี่ยจะหนักแน่นจะมั่นคงคุณคิดอะไรวางแผนล่วงหน้ายาวเป็นกิโลเป็นไมล์เลยครับดังนั้นจึงหมายความว่าคนราศีมังกรเนี่ยมักจะได้ดีในเรื่องความยาวนานหมายความว่าอะไรที่มันสั้นๆเนี่ยคุณมักจะไม่ชินมักจะไม่ค่อยเข้าใจมันแต่อะไรที่มันยาวๆอ่ะต้องใช้เหตุผลต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยคุณคำนวณละเอียดยิบได้เลยดังนั้นคนมังกรเนี่ยไม่เหมาะกับการเล่นหวยเรือเบอร์นะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะถ้าดวงชะตาให้ก็คือได้แต่มันไม่เหมาะโดยภาพรวมไม่เหมาะเลยเหมาะกับการเล่นหุ้นระยะยาวนะครับไม่เหมาะกับเล่น อย่างเล่นคริปโตเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ต้องปล่อยระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้นหมายความว่าต้องไปซื้อตอนถูกๆเลยแล้วก็ขายตอนแพงเลยอันเนี้ยได้แต่ถ้าเผื่อจะแบบกะเล่น day trade เล่นแบบ ขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยขายอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่เหมาะเลยคนราศีมังกรจะจับจังหวะไม่ถูกครับแล้วก็คือหมายถึงส่วนใหญ่นะมักจะจับจังหวะไม่ถูกมักจะแบบมันไม่ชินมันไม่ได้มันแบบตัดสินใจช้าทุกอย่างก็สายไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย คนราศีมังกรไม่เหมาะกับการเล่นพวกนี้แต่เหมาะกับการเล่นระยะยาวเช่นอสังหาโอ้ยเก็บไว้ตอนมันขึ้นแต่มันต้องนานแล้วนะหมายถึงตั้งแต่ยุค เท่าไหร่อ่ะ ยุค 2000 ไม่ใช่ต้นๆนะประมาณกลางๆยุค 2000 กลางๆประมาณถอยหลังไปประมาณ10ปี20ปีอ่ะถ้าใครซื้อไว้ตอนนั้นน่ะมาขายตอนเนี้ยโอ้กำไรเยอะมหาศาลเลยนั่นแหละเพราะว่าเศรษฐีเกิดขึ้นเยอะแยะจากเสือนอนกินอย่างเยอะแยะแต่ไม่ใช่ยุคนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าฮวงจุ้ยเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่ยุคนี้แล้วยุคนี้ไม่ใช่ยุคอสังหาแต่เป็นคือใครขายได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคให้เช่าต่อไปมันจะเป็นยุคให้เช่าใครที่ขายไม่ออกอย่าเพิ่งตกใจ บูรณะใหม่รีโนเวทใหม่ทำให้มันสวยๆแล้วปล่อยเช่าอันเนี้ยจะสามารถได้รายได้จากตรงนี้ต่อไปเพราะมันขายไม่ได้มันก็ค้างตึงอย่าไปปล่อยให้มันรกร้างไปก็ไม่มีประโยชน์เอาไปปล่อยเช่าเพราะว่าปล่อยเช่าเนี่ยมันจะดีหรือบางคนมีที่ดินอัพสร้างโกดังให้เขาเช่าหรือไม่ก็ให้เขามาสร้างก็ได้ถ้าใครคือถ้าทำเลดีนะครับทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับทำเลเรียกว่าฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยคือทำเลดีทำเลดีเนี่ยมันก็จะดึงดูดคนที่ต่อให้แพงเขาก็ซื้อต่ออาจจะขายยากหน่อยแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็มีคนซื้อถ้าทำเลดีต้องมีคนมาเช่าแต่ใครที่ทำเลไม่ดีทำใจครับคือพูดง่ายๆว่าอาจจะรกร้างไปเลย แล้วก็ขายไม่ได้ครั้งต่างอย่างนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าต้องดูเอามันต้องประเมินพื้นที่ตามหน้างานไม่ใช่ว่ามาพูดกันลอยๆแบบนี้เนาะมันก็ต้องดูหน้างานเอาว่าเป็นยังไง อ่ะต่อไป เมื่อปุตตะลงทุนช้าลงทุนอะไรที่แบบได้ยากๆเนี่ยธาตุดินเนี่ยมั่นคงเนี่ยนะครับอสังหาเน้นอสังหาเลยแต่อสังหาก็ขายยากก็หมายความว่า สร้างแค่อันเดียวแล้ว ให้เขาดูเป็นตัวอย่างแล้วสร้างใหม่อันใหม่คือ pre-order นะครับ รู้จักคำว่า pre-order ไหมหมายความว่า สร้างมาหนึ่งอันลงทุนอันเดียว แล้วสร้างเป็นตัวอย่างมีคนซื้อปุ๊บเนี่ย ไอเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยฉันเป็นคนสร้างแล้วขายได้ก็เดี๋ยวจะถ้าเผื่ออยากได้จะสร้างอันใหม่ให้อย่างเงี้ยคือมีนะครับมีคนรวยจากคนคือเขาหัวคิดดีมากเลยเขาสร้างแค่อันเดียวพอมีคนมาซื้อคือมีเขาออกแบบสวยก็มีแต่คนมาถามซื้อเขาก็ไม่อยากขายแต่อ่ะขายก็ขายพอขายคือเขาไปมองเห็นว่าขายดีกว่าแล้วเดี๋ยวสร้างใหม่ พอไปสร้างใหม่ก็ขายได้อีก สร้างใหม่ขายได้อีกเขาก็คือเขาออกแบบสวยไงครับมีคนมาซื้อตลอดเลยพอซื้อเสร็จปุ๊บเขาก็เลยมีไอเดียผุดขึ้นมาว่าโอ้มันขายดีขนาดนี้งั้น เดี๋ยวฉัน pre-order คือหมายความว่า ปักป้ายขายแล้วก็มีรูปให้ดูแล้วก็บอกว่าในเว็บไซต์ในอะไรเงี้ยประกาศว่าถ้าใครจะซื้อนะ pre นะบางคนอุ้ยบางคนเอาด้วยนะคือแบบว่ารอก็รอสร้างอ่ะรอสร้างนะครับก็ยังเอาเลย เพราะว่าแบบเนี่ยบ้านมันสวยมันแบบอย่างเงี้ยแล้วราคา ดีไม่ได้แพงเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อกัน แต่นั่นมันนานแล้วนะประมาณ10 ถึง 15 ปีที่แล้วนะครับเขาก็บอกมาว่าโอ้มันขายดีขายได้มากเลยนะอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็ลองทำดูเป็นระบบแบบ pre-order นะครับไม่จำเป็นต้องแบบสร้างแล้วปล่อยเช่าเพราะบางทีมันค้างต่างหมุนไม่ทันเพราะว่ามันอาจจะออกยากหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเพราะยุคนี้ไม่ใช่ยุคอสังหาแล้วนะครับก็ไปเก็บเรื่องอย่างอื่นแทนอย่างทองลงมาเยอะๆเนี่ยเก็บไว้นะครับแล้วก็ปล่อยยาวๆถ้าไม่เดือดร้อนคือเล่นเงินเย็นอย่าเล่นเงินร้อนนะครับต่อไปเล็งที่ภพลาภะโชคลาภก็เลยได้ช้าไปด้วยเพราะว่าการตัดสินใจของคุณช้านะครับลงทุนช้าลงทุนยากลงทุนหนัก คนราศีมังกรเป็นคนลงทุนหนัก กล้าได้กล้าเสี่ยงกล้าเสี่ยงเนี่ยนะครับการเงินเนี่ยมันก็เลยล่อยหลอก็ต้องมาระวังนิดนึงถึงจะใช้ตรรกะเยอะแต่ถ้าจับจังหวะไม่ถูกเพราะจังหวะช้าเกินไปก็อาจทำให้เงินเนี่ยสูญหายได้เช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยคนมังกรมีจุดโหว่เยอะถึงจะมีข้อดีเยอะในเรื่องของการวางแผนการคิดรอบคอบก็จริงแต่การกระทำเนี่ยช่องโหว่เยอะแยะเลยครับต้องระวังเนาะปรึกษาส่วนตัวได้มีค่าครูครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ